เออนัดเดี๋ยวเย็นนี้ไปช่วยยกพัสดุให้นภาหน่อยนะ
โธ่ไม่ไปไม่ได้เหรอพ่อเมื่อไหร่บ้านนั้นจะเลิกวุ่นวายกับเราสักทีอะ
เอาหน้ายังไงก็น้าแกนะ
ไม่เอาอะผมไม่ไป พรุ่งนี้พ่อก็โทรให้นภาเข้ามาเอาเองแล้วกันบ้านอยู่ใกล้กันแค่นี้เองนี่ แล้วพ่อก็บอกนภาด้วยนะว่าอย่าเอาไอ้นิวมาผมไม่อยากจะเจอหน้ามัน
ยังไงมันก็ต้องมาด้วยแหละปล่อยให้มันอยู่คนเดียวได้ไง
พามันออกจากบ้านบ่อยๆถ้ามันคลั่งทำร้ายร่างกายเราขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงล่ะพ่อ
น้าพาแกก็ดูไอ้นิวไม่ห่างหรอก นั่นแหละของแกพา
ขอบใจนะจ้าพี่เอก นี่จ้ะค่าของ
บ้านแกนี่วุ่นวายกับฉันจริงๆขนาดเกดกับนองเขาก็แยกย้ายไปตามทางของตัวเองหมดแล้ว เหลือแต่แกกับไอ้นิวนี่แหละที่เป็นภาระฉันไม่เลิก
ขอโทษด้วยนะพี่ ว่าฉันกับลูกจะพยายามรบกวนพี่ให้น้อยที่สุดแล้วกันนะ
นี่ไม่ติดว่าแม่สั่งเสียให้ดูแลน้องๆฉันตัดหางปล่อยวัดแกไปนานแล้ว
หืม ว่าไงนะ พี่นัทเล่นเกมอยู่ในบ้าน เฮ้ยอยากเล่นด้วยจัง
หยุดเลยนะ พาดูแลลูกชายแกดีๆอย่ามายุ่งกับลูกชายฉัน
พี่นัททำงานอยู่อย่ากวนเขาเลยนะลูก
ไม่ใช่ พี่นัทเขาเล่นเกมอยู่นิวอยากเล่นกับพี่นัทอะ
แต่ลูกฉันไม่อยากเล่นไก่บ้าอย่างแก
นิวมันก็เหมือนเด็กๆอ่ะอยากเล่นไปเรื่อยแหละพี่อย่าดุมันนักเลยนะ นิว คนเก่งของแม่อย่างงอแงนะลูกเดี๋ยวกลับบ้านแม่ทำของอร่อยให้กินนะ
ฮะ แม่ทำไก่ทอดเหรอ ดีจังนิวอยากกินไก่ทอด
แล้วนี่หมดเงินรักษามันไปตั้งเท่าไหร่ อาการไม่ดีขึ้นเลยเหรอ
ก็อย่างที่เห็นแหละจ้า ฉันก็หมดปัญญาแล้วเหมือนกันดูแลเท่าที่ทำได้
เฮ้ยโดนนะ
เวรกรรมของแกจริงๆแทนที่จะพึ่งพามาได้กลับมาเป็นภาระต้องดูแลมันอีก
ทำไงได้ล่ะพี่ถึงจะเป็นแบบเนี้ยนิวก็เป็นเด็กดีน่ารักนะ
ถ้าจะให้ดีนะ ต้องเอาแบบลูกชายฉันสิเรียนจบไม่เท่าไรก็ได้งานทำแล้วเงินเดือนตั้งหลายหมื่น
ฉันก็ดีใจแทนพี่แล้วก็ภูมิใจในตัวนัทเหมือนกันนะหลานมันก็เก่งจริงๆนั่นแหละ
อย่างว่าแหละ แข่งเรือแข่งพายได้แต่แข่งบุญวาสนาไม่ได้หรอกเนาะ
ป้าพา ลุงเอก
เอาอีฟเป็นไงมาไงทำไมไม่บอกก่อน
ทุกคนอยู่พร้อมหน้ากันก็ดีเลย ป้าหน่องเสียแล้วนะคะ เกิดอุบัติเหตุเสียทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ฮะ ไม่น่าเลย จริงเหรอเนี่ย วันก่อนเพิ่งโทรคุยกันเองนะ
ใช่ค่ะ วันนี้ที่หนูมาก็จะมารับทุกคนไปงานศพ ลุงกับป้าไปเปลี่ยนชุดกันสิคะ เราจะได้รีบไปกันเลย
เออเดี๋ยวฉันเข้าไปบอกนัดก่อนแกขับรถมาเหนื่อยๆเข้าไปพักในบ้านก่อนเถอะ
นิวเรารีบกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเถอะลูกไป
จะไปไหนอ่ะทำไมต้องเปลี่ยนชุด น้าหนอง น้าหนองใจดี นิวจำได้
ตอนนี้น้าหน่องเขามาอยู่กับเราแล้วนะลูกเดี๋ยวเราจะไปงานศพน้าหน่องกัน
งานศพอะไรอ่ะ ไม่ไปอ่ะ นิวไม่ไป แม่ก็ห้ามไปนะ ไม่ไป ไม่เอา
นิวใจเย็นๆก่อนนะลูกงานนี้เราไม่ไปไม่ได้หรอก
ไม่เอาไม่ไปอ่ะ นี่เพื่อนนิวบอกไม่ให้ไปเด็ดขาด
เพื่ออะไรของแก
นี่ไง เพื่อนเพื่อนทั้งนั้นเลย มีแต่คนบอกไม่ให้ไปอ่ะ
ลุงคะ นี่ นิวเขายังไม่เลิกคิดว่าเขาคุยกับผีได้อีกเหรอคะ
อย่างที่เห็นนั่นแหละบ้ายังไงก็บ้าอย่างนั้นแต่ดูท่าวันนี้จะหนักกว่าเดิม
งั้นถ้านิวเป็นแบบนี้งั้นไปแค่ลุงเอกกับนัทก็ได้นะคะ ป้าหน่องแกคงเข้าใจค่ะว่าหลานป่วยไปด้วยไม่ได้
ได้ไงล่ะมันก็ญาติพี่น้องกันทั้งนั้นไปทั้งหมดนี่แหละ
งั้นออกเดินทางพรุ่งนี้เช้าได้ไหมอีฟ เดี๋ยวคืนนี้ป้าคุยกับนิวเอง
แต่
เอางั้นก็ได้คืนนี้อีฟนอนบ้านลุงก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแต่เช้า
แม่ห้ามไปนะ นิวยังอยู่กับเพื่อนแม่ห้ามไปนะ ไม่ไปนะ
พา แกพามันกลับบ้านไปซะแล้วคุยกับมันให้รู้เรื่องอย่าให้มันวุ่นวายมาก
จ้าพี่งั้นฉันฝากของก่อนนะ ไปนิวกลับบ้านก่อนลูก
เรื่องงานเป็นยังไงบ้างพี่นัทเห็นลุงโทรมาเล่าให้ฟังใหญ่เลยว่าได้เงินเดือนดี
ก็ดีนะอีฟ งานก็ดี สวัสดิการก็ดี
พี่นัทนี่เก่งจริงๆเลยนะคะ
ลุงเลี้ยงดีมันก็ต้องได้ดีเป็นธรรมดาหนูอ่ะตั้งใจเรียนกันแล้วกันเรียนจบมาจะได้สบายเหมือนพี่นัทเขา
ค่ะลุง
แล้วเกดกับหานเป็นยังไงบ้างล่ะสบายดีไหมทำไมไม่มาด้วยกันล่ะ
ช่วงนี้หานกับแม่ไม่ค่อยสบายค่ะ ก็เลยออกไปไหนมาไหนไม่ได้ หนูเลยต้องมาหาลุงกับป้านี่ไงคะ
เสียดายเนาะที่ไม่มาด้วยไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ถ้าอยากเจอมากก็รีบตามหนูไปสิคะ ยังไงเดี๋ยวก็ได้เจอกันอยู่แล้ว
แล้วหาเรียนจบได้งานทำแล้วยัง
ได้แล้วค่ะ เพิ่งเริ่มงานไม่นานนี้เอง แต่คงไม่ได้ไปทำแล้ว
อ้าวทำไมล่ะ
ดูท่าแล้วน่าจะได้บริษัทที่ไม่ดีละสิ ไม่เหมือนนัดจบมาได้บริษัทใหญ่โตทำ
พี่นัทนี่อนาคตไกลนะคะ น่าเสียดาย หาน้องชายหนูน่าจะมีโอกาสแบบนี้บ้าง
แกจะเศร้าไปทำไมเดี๋ยวให้นัทแนะนำงานให้นัทมันรู้จักคนเยอะ
งั้นพี่นัทต้องไปเจอหานให้ได้นะคะ
ได้สิครับ เรื่องแค่นี้เนี่ย ผมช่วยหาได้อยู่แล้ว
ฮะ เธอบอกว่าอย่าไปงานศพนั้น ทำไมล่ะ ห้ามไปเด็ดขาดเลยงั้นเหรอ ทำไมล่ะน้าหน่องใจดีนะ ฉันอยากเจอหน้าน้าหน่องด้วย ซื้อขนมให้ฉันตั้งเยอะเลย
นิว แกเลิกคุยกับอากาศสักทีได้ไหมวะ มันน่ารำคาญลูกหูลูกตา
ขอโทษด้วยนะทุกคนอย่าถือสานิวมันเลยนะ
นี่คุยกับผีแล้วเหรอนิว อย่ามาไร้สาระนะ
คนบ้าก็อย่างนี้แหละพูดเพ้อเจ้อไปเรื่อย
เสียอารมณ์หมด พ่อจะชวนมันมาร่วมโต๊ะทำไมก็ไม่รู้เนี่ย
งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะ นิวกลับบ้านแล้วลูกไป
ไม่ไปนะ
จ้าจ้า
ไม่ไปงานศพนะ
กลับบ้านเราจ้าจ้าไม่ไปลูกไปไป
ลุงไม่น่ารอป้าพาเลย เสียเวลาไปเลยวันหนึ่งฟรีๆอ่ะแทนที่จะรีบไป
ฉันก็ไม่อยากรอมันนักหรอกแต่ฉันเป็นพี่จะไม่ดูดำดูดีเลยมันก็ไม่ได้
แต่ลุงจะมามัวพะวงบ้านป้าพาอยู่บ้านเดียวไม่ได้นะคะ ไหนจะแม่กับน้องฉันที่รออยู่งานศพป้าหน่องอีกล่ะ
เออดูแล้วพามันจะคุมนิวไม่ได้ถ้างั้นมันก็ไม่ต้องไปก็แล้วกัน
ลุงกับพี่นัทไปกับฉันแค่สองคนก็พอ
เดี๋ยวก่อนสิ จะไปกันแล้วเหรอไม่เห็นมีใครบอกฉันเลย
ขืนมัวรอป้า พวกหนูก็ไม่ได้ไปกันสักทีสิคะ
บอกแกก็เท่านั้นแหละทำอย่างกับแกจะไปด้วย
เราค่อยไปหาน้าหน่องกันก็ได้แม่ แต่วันนี้ไม่ไปไม่ไปกับอีฟ
ไม่มีครั้งหน้าแล้วลูกจะไปก็ต้องไปคราวนี้แหละไปขึ้นรถนะมาอย่าดื้อนะคนดีแล้ว
แม่ไม่เอาไม่ไปไม่เอาไม่อยากไป
นะลูกเดี๋ยวไม่ทันรถไป
พาลูกชายแกชักจะเอาใหญ่แล้วนะเสียเวลาคนอื่นหมด
ถ้าเกิดน้าอยากไปด้วยอ่ะก็ทิ้งมันไว้บ้านคนเดียวนั่นแหละ
คือนะ
แม่ไม่เอานะแม่อย่าทิ้งนิวไปนะไม่เอาไม่ไป แม่ไม่ต้องไปนะ
เรารอไม่ได้แล้วนะ ไปกันแค่นี้แหละ แม่กับผ่านเขารออยู่ รอมานานแล้ว ไปกันสักที
ฮะ
แม่ไม่รับล่ะมันหนวกหูนะ
นั่นหน่องโทรมาเนี่ยลูก
แม่ก็รับไปสินิวอยากคุยกับน้าหน่อง
น้าหน่องจะโทรมาได้ยังไงล่ะ ในเมื่อน้าหน่องเขา
ฮัลโหลครับน้าหน่อง
เอ้า นิวเหรอจ๊ะแล้วแม่พาล่ะ
หน่องเอ้ยไปที่ชอบที่ชอบเถอะอย่ามาหลอกมาหลอนกันเลยฉันกลัว
อะไรของพี่ฉันหลอกอะไร
เราอยู่คนละภพแล้วนะ ขอโทษนะที่ฉันไปร่วมงานศพหน่องไม่ได้อ่ะ
จู่ๆจะมาแช่งฉันตายทำไมเนี่ย
เอ้า ไม่ใช่ว่าหน่องเกิดอุบัติเหตุรถชนตายทั้งครอบครัวแล้วไม่ใช่หรอ
นั่นน่ะมันครอบครัวเกตต่างหาก
ฮะ
ก็วันก่อนครอบครัวเกตเกิดอุบัติเหตุเกตกับหานตายคาที่ส่วนอีฟรอดมาได้แต่สุดท้ายก็ไปตายที่โรงพยาบาลอยู่ดีฉันก็พยายามโทรหาพี่แต่ก็ไม่ติดไม่รู้ทำไมเนี่ยก็ว่าจะไปที่บ้านแล้ว
จะเป็นไปได้ยังไงก็เมื่อวานน่ะ
ฉันจะโทรหาพี่เรื่องนี้แหละแล้วเมื่อวานนะจู่ๆพี่เอกกับลูกชายอ่ะก็ขับรถมาตายจุดเดียวกับครอบครัวเกตเป๊ะเลย
อะไรนะ
ใช่ นี่พี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ
อ้าวอีฟ หยุดรถทำไมอะ
ขอบคุณพี่นัทแล้วก็ลุงเอกมากนะคะที่ยอมตามมาด้วย แค่นี้แม่กับหานจะได้เป็นอิสระสักที
อิสระอะไร
เฮ้ย
ฉันหาคนมาแทนแม่กับหานได้แล้วนะ คราวนี้ครอบครัวของเราจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันสักที
แสดงว่าที่นิวไม่ให้ฉันไป ก็เพราะแบบนี้เองสินะ
แม่ อีฟกับน้าเกดแล้วก็พี่หานมาหา เขาบอกว่าจะมาลาไปอยู่ที่อื่นเพราะหาตัวแทนได้แล้ว แล้วครอบครัวอีฟทำไมมาแค่นั้นล่ะครับลุงเอกกับพี่นัทไปไหนไม่กลับมาด้วยเหรอ
เฮ้ย ฉันไม่คิดเลยนะว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆ
พวกเขาก็คงถึงคราวเคราะห์กันนั่นแหละ
แล้วนี่นิวมันเห็นวิญญาณจริงๆเหรอพี่
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันที่วันนั้นนิวมันเตือนฉันเพราะมันเห็นจริงหรือว่ามันเพ้อไปเองแต่ถ้าวันนั้นฉันขึ้นรถไปก็คงไม่รอดเหมือนกัน
ยิ่งฟังยิ่งขนลุก
เราก็ต้องหมั่นทำบุญให้เขาบ่อยๆ เขาจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีกันนะ
จ้ะ
นิวมาหาแม่มากลับบ้านเถอะลูก